สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดาวน์โหลดคลิปวิดีโอของ YouTube ไว้เพื่อดูภายหลังนะครับ ดูแบบออฟไลน์นะ ซึ่งวัตถุประสงค์ของเราก็ไม่อยากให้เปลืองเน็ตนะครับ การที่เราดูวิดีโอนี้จะกินเน็ตมากเลยนะครับ การที่เราโหลดวิดีโอไว้ดูแบบออฟไลน์ก็เป็นการประหยัดเน็ตเรานะครับ ทีนี้ให้เราเข้าไปที่แอป YouTube เลยนะครับ สมมุติว่าผมจะโหลดวิดีโอนี้นะครับ ผมเอาวิดีโอสั้นๆแล้วกันนะครับ เพื่อเขาจะได้โหลดเร็วๆนะครับ ผมจะโหลดวิดีโอนี้นะครับ แล้วเรามาดูตรงแถบนี้นะครับ มีแถบดาวน์โหลดกับบันทึกนี้นะครับ บันทึกนี้เราก็สามารถที่จะทำได้นะครับ เราสามารถที่จะบันทึกไว้ดูในภายหลัง แต่เราก็ต้องดูแบบออนไลน์นะครับ ไม่ใช่แบบออฟไลน์ แต่ถ้าเกิดว่าเราดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะดูแบบออฟไลน์ได้เลยนะครับ ไม่เปลืองเน็ตนะครับ แต่การดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ บางครั้งบางช่องเขาต้องให้เสียตังค์ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าช่องที่เสียตังค์นะครับ ตรงคำว่าดาวน์โหลดนี้นะครับเขาจะเป็นสีเทาๆนะครับ ถ้าเป็นสีดำเข้มๆอย่างนี้นะครับ เราสามารถที่จะดาวน์โหลดได้ ทีนี้เราเรากดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ และตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะเลือกคุณภาพดาวน์โหลดได้ด้วยนะครับ ว่าเราจะปานกลางหรือต่ำนะครับ หรือเราจะเอาสูงไหม ถ้าสูงก็คือเป็นพรีเมียมนะครับ สมมุติว่าเรากดพรีเมียมเราก็ต้องเสียตังค์นะครับ เราสมมุติว่าเราจะเอาตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับเขาก็จะเปลี่ยนตรงนี้มาตรงนี้แล้ว แต่เราต้องสมัครพรีเมียมก่อนนะครับ แต่ทีนี้ผมจะโหลดแบบฟรีนะครับ แล้วก็แบบต่ำด้วยนะครับครับ หลังจากนั้นเราดาวน์โหลดเลยนะครับ กดดาวน์โหลดเลย เพราะว่าวิดีโอเราสั้นนะครับเขาดาวน์โหลดให้แป๊บเดียว และทีนี้ตอนที่เราจะดูเราไปดูตรงไหนนะครับ ให้เราออกจากหน้านี้ไปเลยนะครับ เรามาดูตรงนี้นะครับ ตรงที่เขียนว่าคลังวิดีโอนะครับ เรากดไปเลยนะครับ ตรงคลังวิดีโอเห็นไหมครับ ที่เราดาวน์โหลดมาตะกี้เขาจะมีรายการดาวน์โหลดวิจะเก็บวิดีโอที่เราดาวน์โหลดตะกี้นะครับ อันนี้นะครับคือวิดีโอที่เราเก็บตะกี้นะครับ เราสามารถที่มาดูแบบออฟไลน์ได้เลย ไม่ต้องมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ นี่เป็นการดาวน์โหลดคลิปวิดีโอของ YouTube มาเพื่อดูออฟไลน์จะได้ไม่เปลืองเน็ตเรานะครับ เราสามารถที่จะทำได้นะครับ ไว้ดูภายหลังนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ